ร้อน
ดังฉันเตือนความหวัง ความกลัวทั้งหลายที่มีได้พบเธอ ใครทำเธอจงรู้ว่า ว่าวันตาฉันคงมาเป็นบาฉัน ว่าวันตา
ถ่ายค่ะ
ผมแค่ทำการตลาด คุณแอนก็สร้างโปรแกรมขึ้นมาให้คน
So I don't know the difference. What's the price? ดูดีเลย
Yeah.
ซี่โครงหมูเดี๋ยวซาลาเปามันตัดกำลัง นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดมีตั้งหลายไส้จานหนึ่ง150แล้ว
I think buffet is better.
ใช่ แต่สั่งได้เฉพาะในเมนูนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้
ได้
2,800แต่ถ้า2,800เนี่ยถ้า
อันนี้ไปด้วย
มันเป็นรูปลิงถือลูกท้อถือซาเปานี่หว่า ยกกล้อง
Go.
Chicken feet.
ไออะไรนะน้ำส้มอ่ะ
Oh, that's Hong Kong only.
ชิ
Just in Hong Kong
มีซอสมาเพิ่มตลอด
ลืมบอกว่า
อันนี้ไงมันแยกซอสมาแล้วนี่ อ๋อยังราดอันนี้มา
Oh, Hakao.
ห้าแก้วห้าแก้ว ห้าแก้วค่ะ ปิดไว้ก่อน จะได้ร้อนๆ ไว้ข้างบนนี้กันก็ได้ค่ะจานใหญ่ดูค่ะนี่เลยค่ะทุกคน ชือ
Bao 叉烧包。
ชาชูเปาเดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่ต้องเก็บ Maybe เสี่ยวหลงเปา
Oh yeah.
โอ้ลูกใหญ่ ค่ะจ้ะปิดไว้ อ่ะไอเปิดให้อยู่ถ่ายก่อน ฟืบ เป็นกุ้งกับปูระวังกล้อง เพราะว่าสั่งมาเพิ่ม อุ้ยอันนี้แผ่นดูสวยมากเลยอ่ะเป็นใส Look so good.
No. Lunch, lunch.
ร้อนๆ อร่อยทุกอย่างนะเนี่ย คุ้มราคา
Okay, now.
Yumcha สกินคิง ที่โลตัสราชพฤกษ์ชั้น2นะคะ อาหารเยอะมาก อร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบ หมู ขนมจีบกุ้ง อันนี้
This one actually no.
โอ้โห เป็นแป้งแบบใสๆซีทูมาก ข้างในเป็นปูกับกุ้ง
Sweet, this one not sweet.
แล้วก็นี่ค่ะ ไก่นึ่งเต้าซี่คือเลิศมาก เปื่อยละลายในปากเลย ตามมาด้วย นี่ซาลาเปาหมูแดงค่ะ ลูกใหญ่ๆ และเสี่ยวหลงเปา นอกจากนี้ก็ยังมี คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย ขนมจีบปลาหมึก บะหมี่ฮกเกี้ยน ส่วนอันนี้ หมูแดงหมูกรอบและเป็ดย่าง พลาดไม่ได้กับฮะเก๋านะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ซี่โครงหมูค่ะ นึ่งเต้าซี่ มากันได้เลยที่ yumcha สติมคิงโลตัสราชพฤกษ์นะคะ
โอ้เชียวหลงเปานะคะ นี่จะมีน้ำซุปอยู่ข้างใน ไงคะ เป็นไงคะ
Not me. Edit.
ไงคะเชียวหลงเปาคะ